ปีนี้เนี่ยนะคะถือว่าครบรอบ 100 ปีค่ะของเพลงสรรเสริญพระบารมีนะคะกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ได้ร่วมกับมูลนิธิร่วมร้อยใจไทยและองค์กรภาคีเครือข่ายเนี่ยนะคะร่วมกัน จัดโครงการนี้ขึ้นมาค่ะเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 86 พรรษารวมถึงเป็นการเผยแพร่ความรู้และประวัติความเป็นมาของเพลงสรรเสริญพระบารมีให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ได้ทราบกันนะคะซึ่งก็ได้มีการจัดทำมิวสิกวิดีโอเพลงสรรเสริญพระบารมีขึ้นมาใหม่โดยได้รับความร่วมมือจากนักแสดงชื่อดังกว่า 17 คนด้วยกันนะคะจากหนังไทยชื่อดังทั้งหมด 10 เรื่องค่ะไม่ว่าจะเป็นพี่เปิ้ลจารุณีจากบ้านทรายทองก้าวจิรายุจากซักซีดหวยขั้นเทพคุณวาสนาสิทธิเวชจากครูบ้านนอกหรือว่าแอนทองประสมและคุณหนุ่มอรรถพรจากเรื่อง The Letter เนี่ยนะคะ
ครับ
แล้วก็อีกมากมายเลยทีเดียวค่ะที่มาถ่ายทอดนะคะ
วรพุทธเจ้า นพระภูมิบาลบุญญาดิเรก พระสยามินทรยศ
มิวสิกวิดีโอเพลงสรรเสริญพระบารมีเวอร์ชันนี้นะครับจะเริ่มเผยแพร่ทางช่องฟรีทีวีและเคเบิลทีวีรวมถึงโรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์และ SF ตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะครับนอกจากนี้โครงการครั้งนี้ยังมีกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติที่จังหวัดบึงกาฬและการประกวดความสามารถของเยาวชนไทยในหัวข้อ 100 ปีเพลงสรรเสริญพระบารมีทั้งการทำหนังสั้นเขียนเรียงความการขับร้องประสานเสียงชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งจะเริ่มการประกวดรอบคัดเลือกตามจังหวัดต่างๆปลายเดือนนี้นะครับและจะมีการประกวดรอบชิงชนะเลิศพร้อมกับการจัดนิทรรศการความเป็นมาของเพลงสรรเสริญพระบารมีในวันที่ 11 ธันวาคมนี้ที่สยามพารากอนนะครับติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับที่ www.royalparagonhall.com นะครับเพลงสรรเสริญพระบารมีเป็นพระนิพนธ์คำร้องของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์นะครับเคยถูกใช้เป็นเพลงประจำชาติของไทยระหว่างปีพุทธศักราช 2431 ถึง 2475 และนับเป็นเพลงชาติไทยฉบับที่ 3 ความรู้ต่างๆเหล่านี้นะครับสามารถไปชมได้นะครับในงานนิทรรศการ 11 ธันวาคมนี้ที่สยามพารากอนนะครับ
ค่ะ